เอ้าใครจ่ายไป เรายังไม่ได้ทำอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ตอนเอากลับ
ตอนตอน เรายังไม่ได้ทำอ่ะ มันขึ้นมาเอง
เลื่อนมา นี่เปลี่ยนครับวันนี้ไป ลี นี่สมาชิกดูหา
ดังซี่ เลนวายเลนวาย
จะได้จะเปิดเปล่าไม่รู้
วันนี้มา
แน่ใจว่ากาแฟจะเปิดอาจารย์
เอ้าใครจ่ายไป
ระดับ นี้ครับ บริเวณรอบๆนะครับร้าน วาสนาฟาร์มเมลอน ดูบรรยากาศ มาตรฐาน นี่ต้องมาบ่อยๆแล้ว
อะไรนะพี่ ต้นไหน จริงเหรอ
ตังค์ไม่เท่าไหร่แต่ตอนจะเอากลับมาไม่เท่าไหร่ตอนเอากลับ
หนึ่งสองสาม
อืมเป็นไง ป๊อปรสส้ม แต่ present หน่อยดิยกมาดิ อืมจัวไม่กินเดี๋ยวอ้วน
ไม่เอาแล้วพอแล้วพี่
อ๋อ